สำหรับรถนะครับที่โหลดเยอะนะครับล้อมันจะเดินหน้าอัตโนมัติแบบนี้มันจะเดินขึ้นมาหน้าขึ้นไปเองเราก็ต้องดึงกลับมาแต่เวลาที่เราดึงกลับมาเนี่ยเราต้องดู camber ด้วยว่าไอ้ camber ตัวนี้เนี่ยเห็นปะ เอาส่องไฟดิไอ้ camber ตัวเนี้ยเนี่ยชี้ว่ามันพอหรือเปล่านะครับว่ามันพอไหมแต่ละคันได้แค่ไหนนะครับสำหรับคันนี้รถดึงขวาพวงมาลัยเอียงเนี่ย caster 7 องศาอยู่ประมาณไหน7องศาของแต่ละคันไม่เท่ากัน7องศาของคันนี้เท่านี้เลยระยะแค่นี้เลยนี่3นิ้วสอดไอ้ตรงนี้ประมาณ5นิ้ว5นิ้วสอดคือมันห่างกันเยอะทีนี้เราต้องดึงกลับมานะครับมันก็จะขับดีขึ้นนะครับให้ลูกไอ้ข้างนี้ก็เดินหน้าไม่มากเท่าไหร่นี่4องศานะครับก็ห่างเยอะ ก็คือต้องดึงถอยหลังทั้งคู่เลยซ้ายขวานะครับแล้วลูกเบี้ยวตัวนั้นก็ยังพอได้ปรับอยู่ยังพอได้นะครับโอเคเดี๋ยวจัดการให้ตอนนี้เราก็ดึง camber มาแล้วแต่ทีนี้ว่า caster เนี่ยจะดึงได้ประมาณไหนที่มันไม่ให้กินยางน้อยที่สุดแล้วให้อยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของแต่ละคันก็ไม่เท่ากันอีกนะครับเขาเรียกว่าตั้งตาม body ของแต่ละคันนะครับนี่กำลังดึงช่างเบียร์กำลังดึง caster นะครับถอยหลังอยู่ตอนนี้เห็นไหมช่างเบียร์เยอะนะ7องศาแต่ไม่รู้ว่าจะดึงกลับมาได้แค่ไหนนะครับไปนี่กำลังดึงกันอยู่นะใช้เวลาหน่อยอันนี้เพี้ยนเยอะมากครับโอเคดูเรื่องไอจากเมื่อกี้นี้ที่ว่ามันชิดหน้าเยอะใช่ไหมชิดหน้าเยอะตรงนี้ชิดเลยนะตอนนี้ห่างลงมาแล้วถอยลงมาได้ประมาณนี้นะก็กินยางน้อยลงนะครับแล้วก็ camber ได้นะครับคือสมมุติว่าถ้าเราถอยมาเยอะเกินตัวปรับ camber ไม่ได้ก็ต้องดัดคอม้าอีกนะครับนะอันนั้นคือกรณีที่ไอ้ล้อมันติดลบเยอะเลยต้องดัดคอม้าข้างซ้ายได้แล้วเดี๋ยวจะมาทำข้างขวาต่อนะว่าข้างขวาจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับตอนนี้เราก็มาเริ่มทำข้างขวานะข้างซ้ายเสร็จไปแล้วข้างขวาก็อยู่ระยะนี้นะครับ4องศากว่านะครับนี่ช่างเบียร์ก็กำลังถอยให้ใช่ไหมช่างเบียร์นี่กำลังถอยอยู่นะครับก็จะขันยากนิดนึงครับอันนี้หนุนกุ้งตายลูกค้าไปซ่อมเองละ <laughs> เป็นไงลูกค้าบอกโอ้โหขันแทบตายกว่าจะขันใช้ได้ <laughs> อ่ะอันนี้กำลังถอยอยู่นะครับเบื้องต้นเนี่ยตอนแรกมัน7องศานะนี่ถอยมาเหลือ4ถอยมาประมาณ3องศาหรือ2องศากว่าก็ได้ประมาณนี้ถือว่าดีกว่าเดิมมันจะไม่ได้กลางเป๊ะหรอกเดี๋ยวก็จะไล่ให้ใจเย็นๆนะครับห้ามรีบถ้ารีบไม่ต้องมานะจ๊ะอ่ะใช่ไหมช่างเบียร์ถ้ารีบไม่ต้องมาช่างน้อยว่าไงรอก่อนตอนนี้ใกล้ได้แล้วนะครับอ่ะโอเคเท่าข้างซ้าย ครับ ก็ประมาณนี้อันนี้ทำ camber อยู่นะครับ caster เริ่มได้แล้วครับจากตำแหน่งเมื่อกี้เนี้ย1,400กว่านะครับระยะมันชิดเลยนะครับอันนี้ก็ได้ระยะประมาณนี้นะครับ ของแต่ละคันไม่เท่ากันนะครับนั่นแหละเดี๋ยวจะวัดอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ก็ตั้งเสร็จแล้วนะฮะเนี่ยก็ระยะล้อก็ได้ประมาณนี้นะครับอันก็จะไม่ได้กลางเป๊ะนะครับของแต่ละคันตัวเลขแล้วก็ body ช่วงล่างประมาณนี้นะครับของแต่ละคันจะไม่เท่ากันหรอกนะครับครั้งนี้อันนี้ก็อยู่ประมาณนี้เอาน้อยเอาขาวออกดินี่ประมาณนี้ก็ประมาณนี้ได้ประมาณนี้ครับดีที่สุดของคันนี้ได้เท่านี้อันนี้มีทำวงเลี้ยวด้วยเลี้ยวขวาไม่พ้นลูกค้าบอกเกือบบวกกับรถกระบะนะ <laughs> คือเขาก็ไม่รู้ไงเขาก็ไปยูเทิร์นไงแล้วกะแบบกูว่ากูพ้นน่ะแม่งไอ้นั่นมาพุ่งมาอย่าง